หลักการของพี่คือสนุกกับการทำให้เยอะ ดังนั้นเท่าที่เห็นในโชว์รูมตรงนี้ถือว่าไม่ถึง1ในร้อย1ในพันของดีไซน์ที่เราทำให้เยอะทำให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะให้ดูว่ามันมีตัวไหนล่ะ นะครับที่ลูกค้ารู้สึกว่ามันใช่นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเอาความรู้ตรงนี้ว่าตัวไหนที่ใช่เนี่ยเราเริ่มจับรหัสมันได้ละว่าลูกค้าชอบเพราะอะไรยังไง แรกๆเราก็เจอผลกระทบเหมือนกันก็คือคนนี้มาก๊อปปี้ขายราคาถูกกว่านะครับเราโกรธซึ่งมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่สิ่งหนึ่งที่อาปาอี้สอนไว้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่อาปาอี้บอกไว้ว่า คนอื่นน่ะเขาก๊อปอดีตเราได้แต่เขาก๊อปอนาคตเราไม่ได้แกจะเป็นคนที่พูดไม่เยอะแต่คำพูดของแกสั้นๆเนี่ย นะมันทำให้เราจะต้องไปคิดต่อว่าคืออะไรกันแน่ นะครับอ๋อใช่แล้วสิ่งที่เขาก๊อปปี้ก็คือเขาเห็นของเรามาก่อนแล้วไงเขาถึงก๊อปปี้สิ่งนี้ขึ้นได้แต่อนาคตของเรามันคือสิ่งที่อยู่ในหัวของเรา
ครับ
เรากำลังจะทำอะไรวันพรุ่งนี้ล่ะเรามีหน้าที่คือไปข้างหน้า
ครับ
แล้วแกบอกว่าเวลาจะวิ่งเนี่ยเรามีหน้าที่คือวิ่งไปตรงๆวิ่งไปข้างหน้าวิ่งสู้กับตัวเอง ไม่ต้องมาพะวงหลังถ้าพะวงหลังเนี่ยบางทีอาจจะขาขวิดแล้วก็ล้มเองก็ได้
ครับ
ดังนั้นใครจะตามก็ปล่อยเขาตามไปแต่เรามีหน้าที่คือวิ่งไปข้างหน้า
ครับ
พี่ก็เข้าใจตรงนี้ว่างั้นก็คือเราก็ต้องออกแบบไม่หยุดเราก็ต้องสร้างสิ่งใหม่ๆ
ห้ามหยุดห้ามหยุดนิ่ง
ห้ามหยุดนิ่งทีนี้คนก๊อปปี้เนี่ยเขาก็จะตามเราไม่ค่อยทันละ นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วเวลาไปออกงานแฟร์เราก็กลายเป็นของครั้งแรกที่ลูกค้าเห็น ธุรกิจมันเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับแล้วก็มีการขายในประเทศเพราะแต่เดิมนี้เราเน้นส่งออกพอมีการขายในประเทศปุ๊บก็ต้องมีการแยกบริษัทเกิดขึ้นนะครับจากธนบดีอาร์ตเป็นธนบดีเดคอร์จากลูกน้อง2คนกลายเป็น100จาก100กลายเป็น200เฟื่องฟูสุดๆก็คือ300กว่าคนตอนนั้นเติบโตสูงมากเราอยากจะได้เครื่องจักรอุปกรณ์ที่มันดีซึ่งมันต้องใช้10ล้านเรามีไหมเรามี5ล้านดังนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเกิดการที่ต้องไปเอาเงินชาวบ้านมาใช้
อืม
แต่บอกว่าพอกลับมาดูบัญชี บอกว่ามาจิ้นมันต่ำลงก็คือผลกำไรมันลดลง ออเดอร์เหมือนจะเยอะจริงแต่ว่ามันก็ติดกับดักต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเราเองไม่มีคนมาสืบทอดได้ดีเพียงพอหมายถึงว่าไม่มีตัวตายตัวแทนเราเราต้องทำทุกอย่างดูแลทั้งโรงงานไปออกงานแฟร์ด้วยนะครับ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับก็คือเราลืมดูบัญชีแล้วจะมาดูผลประกอบการอีกทีคือกลางปีกับปลายปีเอ๊ะแต่ทำไม ผลประกอบการมันไม่ดีอย่างที่คิดนะครับมันเกิดรูรั่วเต็มไปหมดเลยคือการบริหารของเราเนี่ยมันเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาใส่องค์กรเต็มไปหมดเลยนะครับแต่มัน
อืม แต่กลายเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้เกิด conversion
ใช่ ใช่ครับและ
เป็นรายจ่ายคือโอ้เราคิดว่าเราเติมนี้ดีกว่าเติมติดปีกเดี๋ยวติดนู่นติดนี่ติดนั่นให้กับองค์กรเราดีกว่าติดอาวุธเข้าไปเรื่อยๆแต่รายรับไม่สอดคล้อง
ครับ ครับ ครับ
กับรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
กลายเป็นว่าเอ้ยถ้าไม่ไปติดอาวุธเพิ่มเนี่ยกำไรอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ใช่อีกส่วนที่สำคัญก็คือเรา ลืมวัฒนธรรมองค์กร คือพี่เป็นคนกระตือรือร้นสนุกกับการทำงานมากนะครับแต่ลูกน้องตามไม่ทันพอตามไม่ทันมันไม่ใช่ความผิดของเขาอย่างเงี้ย
นายรอก่อน
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ยังไม่เข้าใจเลยที่นายสั่งอะ
นะ ครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
นะมันจะเลอะไปถึงจนกระทั่งลูกค้าไงลูกค้าบอกว่าตามเราไม่ทัน คำว่าตามเราไม่ทันก็คืออย่างที่พี่พูดเกริ่นไปแต่แรกว่าวิ่งสิทำงานเยอะๆสิออกแบบเยอะๆลูกค้าบอกว่าของปีที่แล้วที่มาโชว์เนี่ยเขายังไม่มีโอกาสได้ซื้อเลยเพราะว่าของอันเก่ามันยังขายดีอยู่อยู่ไปไกลแล้วอันเก่ายังไม่ได้ซื้อเลยออกใหม่มาอีกแล้วเขาเหนื่อย นะครับแล้วก็เลยโอเคก็กลับมาสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่นะครับแล้วเข้าใจว่าคนพื้นถิ่นของภาคเหนือเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับนะคนจังหวัดใหญ่ๆหรือคนภาคกลาง
เขาตะตนโยน
มันตะตอนยอนซึ่งมันข้อดีมันก็คือเราก็สร้างสินค้าที่ได้ประณีตสวยงามแต่เราก็ค่อยๆปรับนะจนกระทั่งโอเคก็มาพบกันตรงกึ่งกลางนะครับจนกระทั่งโอเคไม่ได้ละเราจำเป็นต้องดูแลเรื่องบัญชีเองละนะครับผู้บริหารที่ลืมดูบัญชี
ใช่
นั่นคือประเด็นปัญหาใหญ่ละขององค์กรก็เลยต้องเข้ามาศึกษานะครับทางด้านงานบัญชีให้มากขึ้นกว่าเดิมและต้องคอยตรวจเช็คนะครับผลประกอบการตัวเองอย่างสม่ำเสมอมีการวางแผนภาษีอะไรให้มันถูกต้อง